มาจับอะไรวะ เดี๋ยว หูค่ะ ผมค่ะ
หัวค่ะ อึ๊บ
แม่ไม่อยู่ค่ะ
อึ๊บ แปะ
เลย
แอะ เย่เย่เย่
ได้แต่ร้องเย่เย่เย่ ได้แต่ร้อง ได้แต่ร้องเย่เย่เย่
เย่เย่เย่
ได้แต่ร้องเย่เย่เย่
เย่เย่เย่
ได้แต่ร้องเย่เย่เย่
ปีนอ่ะอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ จ้าเอ๋ อืม
ได้แต่ร้องเย่เย่เย่
อ๋อ อ๋อ โอ้ เย่ จะโชว์พลัง โชว์พลังโหน นี่ส่งเสียงอีก โหนอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องส่งเสียง